นี่จ้าวันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนนะคะมาเก็บผักบุ้งแดงนะคะ ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนาผักบุ้งนานะคะ นี่ ยอดแดงๆนะคะเถาแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเลย วันนี้สมพรก็จะมาเก็บผักบุ้งแดงกันนะคะ นี่นะคะเราก็ใช้ผักบุ้งแดงแบบนี้เลยนะคะ ทั้งต้นทั้งรากนี้นะคะนำไปต้มนะคะสรรพคุณของผักบุ้งนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยนี่นะคะ เราก็ใช้ทั้งเถาเลยนะคะ วันนี้ เราก็ใช้ทั้งเถาเลยนี่นะคะ เราจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดเลย เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มกันนะคะ เรานำไปล้างก่อนเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพราะผักบุ้งนี้นะคะจะมี ฝุ่นมีขี้ดินติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะส่วนรากนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้ามีหม้อดินนะคะ เราก็ควรใส่ในหม้อดินก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเราก็ใช้หม้อนี้นะคะ ต้มนะคะก็ใช้เวลาต้มประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะคะ เราก็จะได้น้ำผักบุ้งแดงต้ม ซึ่งจะเป็น สีเขียวๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยล้างสารพิษ หลายๆอย่างเลยนะคะ พิษนิโคตินในบุหรี่ พิษจากสารคาเฟอีนในกาแฟ พิษจากแอลกอฮอล์ในเหล้าในเบียร์นะคะ พิษจากการฉายแสง การให้เคมีบำบัด แล้วก็สารกัมมันตรังสีนะคะ นี่เลยเราก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะ ส่วนวิธีการกินนะคะ ก็ให้กินเช้าเย็นนะคะ ครั้งละ1แก้วนะคะ ถ้าจะให้ได้ผลดีนะคะ ก็ควรดื่ม อย่างน้อยนะคะ 7 วันนะคะ ดื่มอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่น้ำผักบุ้งแดงนะคะ กินง่ายแล้วก็ดื่มง่ายนะคะ ดื่มแบบอุ่นๆก็ได้นะคะ เช้าเย็นนะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วก็นอนหลับสบายดีด้วยนะคะ นี่ก็เป็น น้ำต้มจาก ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนานะคะ ถ้าเรานำมากินสดนะคะ ส่วนมากเราก็จะเห็นใน กินกับส้มตำกินกับลาบนะคะ ก็จะมีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะสำหรับผักบุ้งแดงอย่างชนิดแบบที่เรากินแบบสดๆนะคะ นี่เลยก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ล้างพิษบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะสำหรับผักบุ้งนะคะ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ ล้างพิษโลหะต่างๆนะคะ นี่เลยยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เจอตามทุ่งนา นี่นะคะ เก็บมาได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาต้มเป็น น้ำผักบุ้งแดงก็ได้นะคะ หรือจะนำมากินสด กับลาบส้มตำก็ มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณดีๆหลายอย่างเลยนะคะสำหรับ ผักบุ้งนาแล้วก็ผักบุ้งแดงนะคะ ผักบุ้งนะคะที่เรารู้จักแล้วก็ที่เราเคยเห็นกันนะคะ ก็จะมีอยู่ 2-3 ชนิดนะคะ ก็อย่างเช่นผักบุ้งไทย ก็คือเป็นผักบุ้งที่มีลักษณะต้นใหญ่อวบอ้วน มักพบในอาหารไทยอย่างเช่นแกงเทโพ แกงส้มผักบุ้งนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ก็จะมีลักษณะลำต้นที่ใหญ่ แล้วก็เป็นป้องๆนะคะ แล้วก็ผักบุ้งแดงก็คืออันนี้นะคะ จะมีลักษณะ เป็นผักบุ้งพันธุ์ไทยอีกพันธุ์หนึ่งที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะเราจะพบเห็นกันตามทุ่งนา นิยมนำมากินสดๆคู่กับส้มตำหรือน้ำพริกนะคะ แล้วก็ มีผักบุ้งจีนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผักบุ้งจีนนะคะ ก็เป็นผักบุ้งที่เราคุ้นเคยกันมากเลย ก็คือนำมาผัดเป็นผักบุ้งไฟแดงนะคะ นั่นนะก็จะเป็นผักบุ้งจีนลำต้นก็ จะขาวๆเขียวๆนะคะนำมาลวกทานกับสุกี้นะคะ ก็จะมีลำต้นยาวเรียว แล้วก็ใบแหลมนะคะ ที่เรานำมา ทำเป็นผักบุ้งไฟแดง อันนี้นะคะจะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็เป็นลักษณะของผักบุ้งแต่ละสายพันธุ์นะคะ นี่เลยก็เป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณดีๆของผักบุ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งชนิดไหนก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจสมพรด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ